มื้อนี้ อ่าเป็นมื้อวันที่สอง อ่าเดือนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ ครึมๆจักหน่อย อ่าเป็นบรรยากาศตอนแลง เวลาตอนนี้ อ่า สิบหกนาฬิกา นะครับสี่โมงแลงพอดี นะ พอดีมื้อนี้ผมก็ได้ออกมา หน้านะครับออกมา ตัดหญ้าคันแท่ นะครับนี่ครับตัดหญ้าคันแท่นะครับ ตัดหญ้าคันแท่หน้านะครับ อ่าพอดี วังหญ้านี่วังประมาณ เอ่อบ่ายโมงนะครับบ่ายหนึ่ง ฝนก็ได้เริ่มตกมาอย่างขนาดใหญ่นะครับ นะ ฝนตกแห้งอีหลีครับมื้อนี้นะ ประมาณ บ่ายหนึ่งนะครับฮอด บ่ายสองครึ่งนะครับ ตกยาวเลยนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้ว พอดีครับมาเบิ่งให้หน้านะครับน้ำนะครับ นะครับน้ำท่วมให้หน้า นะครับท่วมเข่าเลยครับนึงครับ ท่วมเข่าเลยครับน้ำเพราะว่าน้ำสายนี่มันแห้งนะครับ น้ำสายนี่มันแห้ง พอดีครับมา ใส่เข่าพอดีนี่ นะข้าวเจ้าแปลงนี้เป็นข้าวเจ้า นะครับข้าวเจ้าข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้า ข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้า อ่า ซึ่ง ได้วานนะครับวานเป็นข้าววาน ข้าววานหน้าตม ข้าววานหน้าตม นะครับ วิธีวานก็คือวานคือวานก้านี่แหละครับ เนาะ เฮ็ดแบบวานก้าเลย นะไถ ดีๆแล้วก็คาดคาดใต้ตมดีๆแล้วก็ วานคือวานก้าเนี่ยครับแต่ว่าวานให้ห่างๆนะบ่ได้วานที่คือวานก้า เพราะว่าเฮาวานแล้ว เฮาวานแล้วสิเอาเลยเด้บ่บ่ได้ลกไปดำคือ คือวานก้าเด้ครับ นะ เบิ่งบรรยากาศ ช่วง แลง สิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงแลงนี่ครับ นี่ครับมาเบิ่ง การวาน วานเขาหน้าตุ่ม วานประมาณนี้ นะ วานประมาณนี้ ห่างๆประมาณนี้ นะ สิวานที่บ่ได้นะครับ วานที่บ่ได้อันวานที่มันที่เป็นเป็นวานก้า มันที่เป็นเขามาก้า ห่วงน้อยๆนะ ถ้าวานห่างๆจังซี่ มันสิต้นใหญ่แล้วก็ห่วงใหญ่ นะครับ เมื่อเมื่อยานี่ฝนตกมานี่ครับน้ำแถวนี้มันมันแห้งนะครับ น้ำแถวนี้มันแห้ง ตอนตอนนี้ผมก็เลยบ่ทันได้อัดนะครับ ให้มันไหลลงไปท่อนกันให้นั่น เดี๋ยวนี้น้ำท่วมแล้วครับท่วม ท่วมให้นั่นแหละครับนี่ ท่วมแล้วนะครับท่วมเขาแล้ว จำเป็นจะต้องปล่อย ปล่อยให้มันไหลออกนะครับ บางหันมันเป็นทอ มันไหลคอยมันก็เลย มาถ่อนอยู่นี่ ท่วมเขานะครับ ตรงนี้ ปิดบ่ทันได้นะครับ เพราะว่าช่วงเทิงนั่นเพิ่นบ่ทันได้อัด ฝากคันแท้มองน้ำไหลไปนั่นเป็นเป็นที่ข้าเจ้านะครับ ให้ข้าเจ้าอัดซะก่อน จังค่อยสิได้อัดมองนี้ใส่นะครับ อัดเอาน้ำขังเขามองนี้ไว้นะครับ นะ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลง เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับเนี่ย เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ นะ แปลงนี้บ่บ่ต้องได้ บ่ต้องได้ลกสามนะครับเพราะว่า เอาได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าใส่ได้เลยนะครับ นี่ใส่ได้เลย ห่างขนาดนี้ ถือว่าใส่ได้เลย อายุนี่ เป็นเกือบเดือนแล้วครับนี่ เกือบเดือนแล้วนะครับ ข้าวเจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ มันจะมีสอง อ่าสอง สองลักษณะนะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้าดอกับข้าวเจ้า ใหญ่นะครับ ข้าวเจ้าดอคือ ถอกก้อนนะครับเจียวก้อนนะ ผลผลิตก็ที่ ได้ พอสมควรนะครับ แต่เป็นเขาถ้าเป็นข้าวเจ้ามะลิ หนึ่งศูนย์ห้าข้าวใหญ่นี่ สีเจียวพร้อมกับข้าวกขหกพอดีนะครับ อันของเฮานี่เป็นข้าว เจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้า ใหญ่นะครับ เกี่ยวพร้อมข้าวกขหกพอดีนะครับ นะ แปลงนี้เอาไว้แต่เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ด้วยครับเด้อ พี่น้อง อ่าเบิ่งตัวอย่าง เบิ่งตัวอย่างนะครับ การหว่านบ่ได้หว่านทีนะครับ หว่านห่างๆ หว่านแล้วเอาเลยนะครับ นะ ถ้าหากว่าหมองใดที่มันเกิดบ่ดีจังสั้นนะครับหมองจังสี่ ก็สิลกออกไปลกจากหมองที่ที่มาสามหมองมันบ่เกิดนี่ครับหมองมันห่างๆนี่นะ ลกมาสามนะครับ นะวิธีเฮ็ด อ่าเข่านะครับ เข่าหน้าตมนะ มาเบิ่งให้ที่ น้ำไหลท่อน ลงไปนะครับ นี่ครับ น้ำไหลท่อนลงมา ท่วมเขาเลยครับเดี๋ยวบ่เห็นยอดเขาเลยนะ เดี๋ยวเห็นยอดเขาย่อมแย่มนะครับช่วงนี้นะ ช่วงต่อไปนี่ท่วมมิดเลยครับนะ น้ำกระเปงอยู่เลยครับนะแต่ว่ามันเป็นท่อน้อยน้ำไหลออกบ่ทัน นะ นี่ครับ ตรงนี้มันบ่มีท่อมันเลยไหลแห้ง ก็เลย เสี่ยวท่อมาใส่นะครับ เอาท่อมาใส่ จังค่อยที่ถมดีๆนะครับ เพราะว่าเขาก็ เกือบเดือนแล้วพอดีครับ สิอัดน้ำใส่แล้วครับ นะครับ ฝนตกมาพอดี แต่สิได้อัดอัดน้ำ ขังเขาแล้วครับ นะ ช่วงนั้นของเพื่อนให้เพื่อนอัดแล้วก็ แปลงนี้ก็เลยสิได้อัดนะครับ เอาน้ำขังเขาไว้ มันดีจังได ขังเขาใช้ขังน้ำใส่เขานะครับมันดีจังไดคือหมายความว่า เขาบ่ต้องได้เอาหญ้านะครับ น้ำที่ท่วมหญ้าได้ครับเนี่ย หญ้าเบี้ยน้อยๆเกิดมาดอมแดมนั่น กันน้ำท่วมเนี่ยหญ้าสิบ่ขึ้นเลยนะครับ มีแต่เขาซัดอย่างเดียวนะครับ เขาต้องขังน้ำไว้นะครับ ถ้าหากว่าบ่มีน้ำมาขังนี่ หญ้าขึ้นนี่มันที่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าได้ครับ นะ นี่โชคดีที่ฝนตกลงมานะ บ่ต้องได้ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับบัดนี้ นะ อาศัยธรรมศาสตร์นะครับใส่น้ำขังเอา งาที่เกิดบ่ได้เขาก็ที่สนุกซัดขึ้นนะครับ พอดีครับพอดีเพิ่นมาพอดีไปเนี่ยเพิ่นมาพอดีเจ้าของเพิ่นมาพอดีครับ เพิ่นอัดพอดีนะครับ เพิ่นอัดน้ำ อัดพอดีนะครับ ต่อไปผมก็จะได้อัดนะครับ อัดตัวนี้ อัดน้ำขังเขานะครับนี่ เจ้าของที่เพิ่นมาพอดี นะครับน้ำก็จะอยู่ระดับนี้พอดีพอดีนะครับ ก็จะได้อัดน้ำใส่เขาไว้เลยนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้แน่เด้อครับเด้อ นะสำหรับท่านที่เสียเวลาเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ